สวัสดีครับผู้ชมทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง The Frank ที วี นะฮะ
The Frank T V.
กับรายการที่มีชื่อว่า รายการตอบคำถามวิทยาศาสตร์ครับ ถ้าใครแพ้ก็ต้องเผชิญหน้ากับความเปียกนั่นเองครับคำถามข้อนี้มีอยู่ว่า มีลูกบอลลูกหนึ่งแล้วโยนขึ้นไปบนฟ้า และลูกบอลอยู่บนอากาศสักครู่หนึ่ง เรียกว่าแรงอะไร ข้อที่หนึ่งแรงค้างคาอากาศ ข้อที่สองแรงจากโน้มถ่วงครับ
แรงจากโน้มถ่วงครับ
แรงจากโน้มถ่วงเป็นคำตอบที่ที่ถูกต้องครับ ข้อต่อไปครับ มีจักรยานคันหนึ่งขี่มาด้วยล้อที่มีดอกยางคำถามคือดอกยางมีไว้เพื่อใช้ป้องกันอะไร ข้อที่หนึ่งป้องกันการเสียดทาน ข้อที่สองป้องกันการเสียดสีครับ
ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ ป้องกันการเสียดทานเป็นคำตอบที่ ที่ถูกต้องครับ ข้อต่อไปนะครับ ดวงจันทร์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ข้อที่หนึ่งเกิดขึ้นจากธรรมชาติ ข้อที่สองโดนดาวเคราะห์ดวงอื่นพุ่งชน
ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองนะครับ โดนดาวเคราะห์ดวงอื่นพุ่งชน เป็นคำตอบที่ ที่ผิดครับสวัสดีครับ ขอเปลี่ยนตัวนะฮะข้อต่อไปของคุณซันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคฮะคำถามนี้เป็นคำถามวิทยาศาสตร์นะฮะถ้าคุณแพ้คุณก็โดนน้ำนะครับมาโอเคครับ ข้อนี้เป็นคำถามง่ายๆสำหรับมาใหม่นะครับ โลกของเรามีดวงจันทร์ทั้งหมดกี่ดวงตอบเลยครับ ทั้งหมดเวลานะครับหนึ่งสองสามสี่
สี่ดวง
เป็นคำตอบที่ ที่ผิดครับสวัสดีครับ คุณพนุวิทย์นะครับคำถามนี้ก็คือแบบว่าถ้าใครตอบผิดต้องเปลี่ยนคนนะครับข้อนี้มีอยู่ว่า ดาวเคราะห์ดวงใดใหญ่ที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์นะครับ ข้อที่หนึ่งดาวเสาร์ข้อที่สองดาวพฤหัสบดีครับ
ดาวพฤหัสบดี
เป็นคำตอบที่ ที่ถูกต้องครับ ไปต่อนะครับ ข้อที่ต่อไปนะฮะดาวที่โดนสหพันธ์ดาราศาสตร์เปลี่ยนให้ให้เปลี่ยนนะครับ เป็นดาวเคราะห์แคระเรียกว่าอะไร ข้อที่หนึ่งดาวเนปจูนข้อที่สองดาวพลูโต
ข้อที่สอง
ข้อที่สองนะครับดาวพลูโตเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ ไปต่อนะครับ ดวงอาทิตย์แสงสีอะไร ข้อที่หนึ่ง แสงแดงส้ม ข้อที่สองแสงขาว
แสงสีขาวครับ
เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ ไปต่อข้อต่อไปนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงเกิดจากอะไร ข้อที่หนึ่ง เกิดจากดวงจันทร์ ข้อที่สองเกิดจากแรงดึงดูดของแสงอาทิตย์ครับ
แรงดึงดูดของแสง
เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ ข้างขึ้นข้างแรมภาษาฟิสิกส์เรียกว่า ข้อที่หนึ่งดิถี ข้อที่สองเสี้ยวข้างครับ
ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองเสี้ยวข้างครับเป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ ไปต่อไปต่ออย่าหยุด โอเคครับก็มีปัญหาทางฟิสิกส์นิดหน่อยกับการเทน้ำนะครับ โอเคครับคุณพานุวิทย์นะครับ ข้อทีนี้ก็จะเป็นของคุณนะครับเป็นผู้ค้นพบดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดีคือใครข้อที่หนึ่งคุณสตีเฟนฮอว์กิงข้อที่สองคุณกาลิเลโอครับ
อืมข้อหนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับคุณสตีเฟนฮอว์กิงผู้ชมครับเป็นคำตอบที่ถูกหรือผิดครับโหวตกันมาเลยครับ ข้อนี้ก็เป็นคำตอบที่ ที่ เตรียมพร้อมนะครับ ผิดครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าน้ำจะไม่หล่นใส่หัวแล้วแต่ต้องมีคนสาดนะครับอ่ะถ้าตอบผิดนะ ข้อนี้จะเป็นข้อที่ยาวหน่อยแต่ว่าน่าจะตอบง่ายนะ ดาวเคราะห์ทั้งหมดแปดดวง สัดส่วนของดาวเคราะห์ที่เหลือฝั่งละสี่ดวงคำถามคือว่าฝั่งดาวเคราะห์ดวงที่สี่เป็นดาวเคราะห์อะไรข้อที่หนึ่งดาวเคราะห์หินข้อที่สองดาวเคราะห์แก๊สครับ
ข้อแก๊ส
เป็นเคราะห์แก๊สนะ เป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ อ่าข้อนี้นะครับคำถามเกี่ยวกับเรื่องสิ่งรอบตัวเช่นเคยนะครับ อ่าเขาบอกกันเลยว่า วิวัฒนาการของสัตว์ที่คล้ายเคียงกับมนุษย์มากที่สุดคือสัตว์อะไรข้อที่หนึ่งลิงแชมแปนซีข้อที่สองลิงกอริลลาครับ
แชมเปญซี
ลิงแชมเปญซีเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ ข้อต่อไปเลยนะครับข้อนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง โครโมโซมนะครับ มนุษย์ของเราเป็นส่วนหนึ่งการของการที่เกิดขึ้นมาจากโครโมโซม คำถามคือว่าโครโมโซมของเพศชายมีสัญลักษณ์ว่าอะไร ข้อที่หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ข้อที่สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย
เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย
เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับ ข้อต่อไปนะครับ คนที่สร้างคิดค้นเรื่องพลังงานแบตเตอรี่คือใครนะครับข้อที่หนึ่งไมเคิลฟาราเดย์ ข้อที่สอง ไมเคิลเอ็ดวินครับ
ไมเคิลฟาราเดย์
ไมเคิลฟาราเดย์เป็นคำตอบที่ ที่ถูกต้องครับ ข้อต่อไปนะครับสัญลักษณ์ที่ขออภัยครับสัญลักษณ์ของธาตุแบตเตอรี่ คือสัญลักษณ์ธาตุใดข้อที่หนึ่ง บี อี ข้อที่สอง แอล ไอ
แอล ไอ
แอล ไอ ลิเธียมนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ข้อต่อไปนะครับสูตรการคิดค้นพลังงานไฟฟ้าคือสูตรการคำนวณใดข้อที่หนึ่ง W เท่ากับ พี ที ข้อที่สอง W เท่ากับ พี ที ลบสองครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่งฮะ W เท่ากับ พี ที นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับต่อไปเลยครับการเกิดขึ้นเกิดจากอะไรข้อที่หนึ่งนะเกิดจากสิ่งรบกวนข้อที่สองครับเกิดจากลม ข้อที่หนึ่งฮะก็คือเกิดจากสิ่งรบกวนนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อต่อไปเลยฮะคนที่คิดค้นเรื่องหลอดไฟฟ้าเป็นคนแรกครับหรือหลอดไฟครับนีออนครับ เอ็น เอ ครับ เป็น เอ็น เอ โซเดียมขออภัยครับ เอ็น อี ครับนีออนครับธาตุตารางธาตุนะฮะคนที่คิดค้นเรื่องหลอดไฟเป็นคนแรกคือใครครับข้อที่หนึ่งครับ เซอร์แจ็คนิวตันข้อที่สองครับ โทมัสอัลวาเอดิสันครับ
ข้อสอง
ข้อที่สองครับโทมัสอัลวาเอดิสันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อต่อไปครับ อ่าดินเกิดจากสิ่งใดข้อที่หนึ่งครับเกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมตายแล้วนะครับข้อที่สองครับเกิดขึ้นมาเองฮะ
ขึ้นมาเอง
เกิดขึ้นมาเองเป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ คุณพานุวิทย์นะครับเป็นคนต่อไปครับขอบอกกันเลยว่าเป็นคำถามนี้จะง่ายสำหรับคุณหรือไม่ น่าจะง่ายนะครับ วิธีในข้อใดใช้การคำนวณกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันได้อย่างถูกต้องข้อที่หนึ่งครับ F เท่ากับ G M หนึ่ง M สองส่วน R กำลังสอง ข้อที่สองครับ F เท่ากับ G M สอง M หนึ่ง ส่วนกำลังสองครับ ข้อที่หนึ่งครับ F เท่ากับ G M หนึ่ง M สองส่วน R กำลังสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ คนที่คิดค้นเรื่องเอ่อเรื่องแรงการเคลื่อนที่ของ แรงโน้มถ่วงครับเป็นใครครับตอบเลยครับ ไม่มีช้อยครับ ตอบเลยครับ หนึ่ง สอง
หนึ่งแล้วนะ
สาม สี่ ห้า ผิดครับ ผู้ค้นพบเครื่องจักรไอน้ำครับ คือใคร ข้อที่หนึ่งเจมส์วัตส์ข้อที่สองเอ็ดวิน
ข้อสองครับ
ข้อที่สองครับ คุณเอ็ดวินเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ เป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ ผู้คนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้กับ TheFrankTV แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ